สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะ ผมบ่าวเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาปลูกมะกรูดไว้กินเองเนาะครับนี่สำหรับคนที่บ่มีเวลาเนาะครับสำหรับคนที่ขี้คร้านเนาะครับบ่มีเวลารดน้ำเนาะครับนี่ ปลูกแบบนี้เนาะครับเป็นการตอบโจทย์ที่ดีเนาะครับเราจะรดอยู่ที่1อาทิตย์จะรดอยู่เทื่อหนึ่ง2อาทิตย์เนาะครับจะรดอยู่เทื่อหนึ่งเนาะครับนี่มันปลูกง่ายเนาะครับทุกคนสำหรับคนที่มีพื้นที่บ่หลายเนาะครับพื้นที่ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเนาะครับนี่ก็สามารถปลูกต้นมะกรูดไว้กินเองแบบนี้เนาะครับใช้เวลาปลูกแบบใหญ่แบบนี้เนาะครับนี่อายุประมาณ1ปีเนาะครับหรือปีกว่าเนาะครับเราสามารถเก็บกินได้เนาะครับ2ถึง5ปีเนาะครับนี่เห็นบ่นี่ต้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะครับเราเก็บกินเทื่อละใบ2ใบเนาะครับเราก็เฮ็ดให้เราประหยัดในครัวเรือนไว้ตั้ง5บาท10บาทเนาะครับต่อครั้งเนาะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเบิ่งเทคนิคและวิธีการปลูกต้นมะกรูดเนาะครับให้มันได้งามๆต้นใหญ่จังซี่เนาะครับใบหลายๆเนาะครับทุกคนเชิญรับชมกันเลยครับ มาเบิ่งวัสดุอุปกรณ์เนาะครับทุกคนก่อนที่เฮาสิปลูกมะกรูดไว้กินเองแบบนี้เนาะนี่อันดับแรกเฮาต้องมีต้นมะกรูดเนาะครับเฮาจะเพาะหรือเฮาจะซื้อมาเนาะครับนี่ตัวนี้ผมซื้อมาเนาะครับต้นหนึ่งถุงหนึ่งเนาะครับนี่35บาทเนาะครับได้3ต้น นี่ผมซื้อมา2ถุงแต่แค่จะปลูกแค่2ต้นเนาะนี่ปลูก2ต้นเพื่อให้มันเป็นคูบางเทื่อต้นหนึ่งบ่รอดต้นหนึ่งรอดเนาะครับมันก็เหลือต้นหนึ่งเนาะครับทุกคนให้ปลูกแค่2ต้นเนาะนี่ต่อมาก็จะมีดินเนาะครับนี่ดินหน้าดินดินล้วนดินทรายเฮาเนาะครับธรรมดานี่อยู่ตามหัวตามสวนเนาะครับ อันนี้1คุเนาะครับหรือจะเป็น2ส่วนเนาะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรายเนาะครับทรายก่อสร้างเฮาเนาะนี่ตัวนี้ก็ประมาณ1คุเนาะนี่1คุพูนๆก็ได้เนาะครับทุกคนถ้ามันเวลาเฮาใส่ถ้ามันเหลือเฮาค่อยเอาออกก็ได้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นนี่เนาะครับ กระถางเนาะครับนี่กระถางปลูกผักตัวนี้ความกว้างอยู่ที่12เซนติเมตรเนาะครับเอ้ย12นิ้วเนาะครับ12นิ้วทุกคนหรือไม้บรรทัดหนึ่งเนาะเอาตู้กว้างๆแน่เนาะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือเฮาจะเอาที่โต้ที่มันสวมแบบนี้เนาะครับทุกคนสวมให้มันได้เนาะครับประมาณครึ่งนึงเนาะครึ่งนึงเห็นบ่ของกระติกตัวนี้ก็จะเป็นกระติกเนาะครับทุกคน กระติกผมแนะนำบ่ต้องเป็นกระติก ที่เฮา ใส่แล้วมันแตกเนาะครับผมอยากให้เอาตัวที่มันเก็บกับน้ำได้เนาะครับนี่เก็บกักน้ำได้คือว่าเวลาที่เฮาเอาดินทรายไปใส่จังซี่เนาะครับทุกคนใส่ดินทรายจังซี่เนาะครับตัวนี้แหละเนาะครับที่เฮาเวลารดน้ำเนาะครับจะให้ผักเฮายืดอายุการรดน้ำได้โดนเนาะครับเป็นอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนาะครับทุกคนตัวนี้ก็จะเป็น ขี้งัวเนาะครับขี้งัวตามคอกตามสวนเฮาเนาะนี่ตามคอกเฮาเนาะครับโตเป็นที่เขาเอิ้นโตที่เป็นไก่เคียนะไก่เคียที่มันเขาเอิ้นโตที่มันตายแล้วเนาะทุกคนนี่เฮาต้องเอาโตที่มันขี้ใหม่ๆเนาะครับขี้ใหม่ๆบางคนบ่มีเวลาหมักเนาะครับนี่เอาที่มันอยู่ข้างคอกเนาะครับแล้วก็จะมี ขี้ไก่แกบเนาะครับ1ส่วนนี่เนาะครับตัวนี้1ส่วน1ส่วนแล้วก็จะเป็นตัวนี้ดิน2ส่วนเนาะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเบิ่งวิธีการผสมกันเลยเนาะครับ อันดับแรกเนาะครับผมก็จะเทดินลงก่อนเนาะครับ ถ้ามันแห้งเนาะครับเราก็สามารถเอาน้ำหดได้เนาะนี่เพื่อให้มันมีความชื้นอยู่ประมาณนี้เนาะกำไว้ประมาณนี้เนาะครับ ทีนี้เราก็จะเอา ขุยมะพร้าวเอ้ยขุยมะพร้าวทีนี้เราก็จะเอาขี้ง่วมเนาะครับนี่บางคนจะมีตัวหมักหรือตัวบ่หมักก็ได้เช่นกันเนาะใส่ไปเลยนี่หนึ่งส่วนนี่แบบนี้ ต่อมาก็จะเป็น ขี้ไก่แกบเนาะครับทุกคนนี่ตัวนี้ก็1ส่วนเช่นกันเนาะใส่ไปเลย ขั้นตอนต่อมาเนาะครับทุกคนเราก็จะเตรียมกระติกเนาะครับที่นี่ กระติกเอามาวางเลยเนาะครับนี่วางแบบนี้ก่อน ทีนี้เราก็จะเอาทรายใส่เลย เอาทรายใส่แล้วกดเนาะครับให้มันตึงมือเฮาเนาะคุณ เอาทรายใส่แล้วเฮาก็กดให้มันตึงๆมือเนาะครับทุกคนทีนี้เฮาก็จะเอากระถางที่เฮาเตรียมไว้เนาะครับ12นิ้วเนาะครับนี่กดลงไป กดลงไปเนาะครับกะว่าให้มันว่างได้เสมอแบบนี้เนาะ ถ้ามัน ว่างบ่เสมอทรายเนาะครับนี่เห็นบ่ ว่างบ่เสมอทราย นี่เนาะครับถ้ามันว่างบ่เสมอทรายเนาะครับมันก็จะเป็นช่องโหว่แบบนี้เนาะครับให้ทุกคนเอาทรายใส่อีกเนาะครับจักหน่อย นี่ก็วางลงอีกเทื่อนึงนี่ ที่นี่โอเคแล้วเนาะครับทุกคนนี่ได้แบบนี้แล้วถือว่าใส่ได้เนาะ ต่อมาผมก็จะเอาดินที่เฮาผสมใส่ไปเลย กดเช่นกันเนาะครับนี่กดลงให้มันตึงๆมือเฮาเนาะ ใส่กะว่าให้มันเหลือประมาณจัก ข้อมือหนึ่งหรือ2ข้อมือก็ได้เนาะครับทุกคนนี่แบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมเนาะครับ ต้นมะกรูดเฮาเนาะ นี่ เราจะดึงออกมาเลยเนาะครับทุกคนนี่ดึงออกมาเลยบ่เป็นหยัง หรือบางคนก็สิเอาออกมาจั่งซี้ก็ได้เนาะ นี่ ปลูกแค่2ต้นเนาะนี่ดึงออกมาเลยเอา2ต้น ตัวหากยังสี่ก็เป็นหยังเนาะครับทุกคน นี่ กดลงหลุมแบบนี้กดลงไป นี่ก็จะวางลงเลย นี่ กะว่าให้มันอยู่กลางกระถางของเฮาเนาะครับทุกคนที่นี่ก็เอามือสองข้างนี่เนาะครับกดลงจังสี่จักน้อยนี่ ตั้งต้นให้เขามันตรงนี่ ที่นี่เฮาก็จะเอาดินเนาะครับที่เฮาปลูกเมื่อกี้ใส่ไปให้มันเต็มเลย นี่ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะครับทุกคน ต่อมาเนาะครับหลังจากที่เฮาปลูกเสร็จปุ๊บเฮาก็จะรดน้ำเลยเนาะนี่รดน้ำตามเลย น้ำเฮาจะหดลุดน้ำเฮาจะหดไปอยู่ที่ประมาณ1-2 ลิตรก็ได้เนาะแบบนี้ให้มันเปียกๆไปเลย นี่ ที่นี่ผมก็ลืมบอกเนาะครับลืมแนะนำทุกคนเนาะครับนี่ ให้ตัดเลยเนาะครับนี่ลืมตัดใบเนาะครับนี่ตัดใบตัดยอดเขาแบบนี้นี่ตัดทิ้มเลยว่าเป็นหยัง ตัดเพื่อให้เขาต้นเขาแข็งแรงกว่าเก่าเนาะนี่เพื่อต้นเขาที่ตั้งตรงได้เนาะครับแข็งแรงปุ๊บต้นนี้ต้นตัวที่เฮาปลูกปุ๊บต้นนี้มันก็จะแข็งเนาะครับนี่แข็งเพื่อบ่ให้ เนาะครับลมพัดพาไปได้เนาะครับนี่ ตัดปุ๊บทีเนี่ยเวลาเขาหาเขาเดินเนาะครับเขาจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้เนาะครับนี่แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเนาะครับนี่เป็นจะได้แน่เนาะครับทุกคนหลังจากที่ผมพาทุกคนเนาะครับไปเบิ่งวิธีการปลูกมะกรูดเนาะครับถ้าทุกคนเฮ็ดตามสูตรผมเนาะครับรับรองได้กินแน่นอนเนาะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่อยากได้เนาะครับต้นพันธุ์เนาะครับนี่ต้นพันธุ์มะกรูดแบบนี้เนาะครับสามารถสั่งซื้อเนาะครับเดี๋ยวผมจะติดตะกร้าไว้ให้ทุกคนเนาะครับถุงหนึ่ง35 บาทได้3ต้นบางเทื่อจะใส่ถึง4ต้นเนาะครับถ้าทุกคนเนาะครับบ่เข้าใจอีหยังเนาะครับสามารถติดต่อสอบถามผมได้เนาะ Facebook ผมเต๋าสายกลางหรือโทรมาสอบถามก็ได้เนาะครับทุกคน เบอร์โทรผมเนาะครับ 096-132-1625 เนาะครับอยากปลูกผักอยากสอบถามเรื่องโรงเรือนเนาะครับอยากสอบถามเรื่องกระถางก็สามารถติดต่อมาได้เนาะครับเบอร์นี้สามารถเพิ่มเป็นไลน์ได้เนาะครับทุกคนสำหรับผมกะบ่มีหยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ